คลิปนี้จะมาแนะนำ top สิบ อันดับตำแหน่ง CAM ราคาถูกและดี โอ วี อาร์ แปดสิบถึงแปดสิบสี่ นะครับ สวัสดีครับ แล้วก็มาเจอกันอีกแล้ว คลิปนี้จะมาแนะนำ top สิบ อันดับตำแหน่ง CAM ราคาถูกและดี โอ วี อาร์ แปดสิบถึงแปดสิบสี่ นะครับ ก็ทั้งหมดนี้จะมี skill move สี่ดาวขึ้นไปนะครับ จะมีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ตัวเลยนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะนำค่าพลังมาเฉลี่ยกันว่าใครจะมีค่าพลังเกมรุกที่ดีที่สุด และมีจุดเด่นจุดด้อยในเรื่องไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับว่า top สิบ อันดับตำแหน่ง CAM จะมีใครกันบ้าง และตัวไหนเป็นตัวที่เราตามหานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่อันดับที่ สิบ กันก่อนเลยนะครับ อันดับที่ สิบ ก็จะเป็น โจนาธาน บีเอล่า โอ วี อาร์ แปดสิบ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เลยนะครับ เท้าที่ถนัดซ้ายสี่ขวาห้า ก็ถือว่าโอเคนะครับ ซ้ายสี่ขวาห้า ถ้าดูแบบเผินๆเนี่ย ก็จะดูว่าค่าพลังการตั้งรับของโจนาธานไม่ค่อยดีใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของโจนาธานกันก่อนเลยนะครับ ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีฝีเท้า รองลงมาก็จะเป็นการเลี้ยงบอลแล้วก็การตั้งรับนะครับ ค่าพลังการตั้งรับถือว่าเป็นค่าพลังที่แย่ที่สุดของโจนาธานใช่ไหม แต่ถ้าเอาไปเทียบกับ ยี่สิบเจ็ด ตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นตัวที่มีการตั้งรับที่ดีเลยนะครับ ก็ติดอันดับที่ หก นะ ถ้าเทียบกับ ยี่สิบเจ็ด ตัวนี้นะครับ สำหรับโจนาธานในเรื่องของฝีเท้านี่ติดอันดับที่ สี่ เลยนะ ถ้าเทียบกับ ยี่สิบเจ็ด ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ work rate ก็สูงกลางนะครับ พลังแฝงก็เน้นในเรื่องของการส่งบอลนะครับ ส่งบอลดีด้วยตัวนี้ ไปครับ แล้วก็ไปดูอันดับที่ เก้า อันดับที่ เก้า มี สอง ตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ เก้า ตัวที่ หนึ่ง อันดับที่ เก้า ตัวที่ หนึ่ง ก็จะเป็น มาโคลอย โอ วี อาร์ แปดสิบสาม ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เท้าที่ถนัดก็ซ้ายสี่ขวาห้านะครับ ถือว่าใช้ได้เลย ดูจากค่าพลังโดยรวมเนี่ย ถือว่าเป็นตัวที่โต้กลับท่าทางจะดีนะ เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของมาโคลอย ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีการยิง รองลงมาก็เป็นการส่งบอลแล้วก็การเลี้ยงบอลนะครับ ในเรื่องของฝีเท้าถือว่าค่อนข้างที่จะช้านะครับ ถ้าเทียบกับ ยี่สิบเจ็ด ตัวนี้ก็ติดอันดับที่ สิบสาม เลยนะครับ สำหรับมาโคลอยเนี่ย ถ้าเทียบกับ ยี่สิบเจ็ด ตัวนี้ในเรื่องของค่าพลังโดยรวมเนี่ย ถือว่าเป็นตัวที่สมดุลอีกหนึ่งตัวเลยนะ work rate ก็กลางๆนะครับ มีพลังแฝงยิงปั่นโค้งด้วยนะ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ แต่ถ้าสำหรับคนสายเลี้ยงบอลเนี่ยน่าจะไม่ค่อยเหมาะนะฮะ ราคาก็ประมาณ สองแสน นะฮะตัวนี้ ไปครับ เราก็ไปดูอันดับที่ เก้า ตัวที่ สอง ก็จะเป็น Harvard โอ วี อาร์ แปดสิบสอง ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เท้าที่ถนัดซ้ายห้าขวาสี่เลยนะ ดูจากค่าพลังโดยรวมถือว่าใช้ได้เลยครับ Harvard เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของ Harvard ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีฝีเท้ารองลงมาก็จะเป็นการยิงนะครับ ฝีเท้าติดอันดับที่ ห้า เลยนะครับ ก็ถือว่ามีความเร็วการวิ่งที่ดีนะ ค่าพลังโดยรวมก็โอเคนะครับใช้ได้เลยส่วน work rate ก็เป็นกลางๆนะครับยิงปั่นโค้งดีด้วย ราคาตอนนี้ก็ประมาณ สองแสน แล้วกันเนาะ บวกลบบวกลบถือว่าเป็นตัวที่มีความเร็วที่ดีนะครับไปครับแล้วก็ไปดูอันดับที่แปด อันดับที่แปดก็จะเป็น มัคคีทยาน โอ วี อาร์ แปดสิบเอ็ด ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เท้าที่ถนัดก็ซ้ายห้าขวาห้าเลยนะครับเท้าก็ให้มาดีนะมัคคีทยาน เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของมัคคีทยานกันนะครับค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีการเลี้ยงบอลลงลงมาก็จะเป็นสภาพร่างกายแล้วก็ฝีเท้านะครับ สำหรับในเรื่องของฝีเท้าเนี่ยติดอันดับที่ห้าเลยนะก็มีความเร็วพอๆกับฮาแวร์ตเลยนะครับสำหรับค่าพลังโดยรวมเนี่ยถือว่า น่าใช้กว่าฮาแวร์ตนะครับ work rate ก็จะเป็นกลางๆนะครับสำหรับตัวเนี้ยจากการใช้จริงอ่ะตัวนี้บุกบ้างรับบ้างนะครับแต่ในเรื่องของเกมรุกเนี่ยค่อนข้างที่จะบุกดีเหมือนกันนะแล้วก็มีพลังแฝงในเรื่องของยิงปั่นโค้งด้วยนะครับราคาก็ประมาณแสนห้านะครับถือว่าถูกอยู่เหมือนกันนะครับราคาแสนห้าเท้าซ้ายขวาเนี่ยห้าห้าเนี่ยถือว่าดีนะครับ โอเคไปครับแล้วก็ไปดูอันดับที่เจ็ดอันดับที่เจ็ดก็จะเป็น บัน โอ วี อาร์ แปดสิบสี่ ส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเลยนะครับ เท้าที่ถนัดซ้ายสี่ขวาห้าดูจากค่าพลังโดยรวมนี้น่าจะเป็นในเรื่องของการส่งบอลและเลี้ยงบอลนะ เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของบันค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีการเลี้ยงบอลลงลงมาก็จะเป็นการส่งบอลนะครับส่วนในเรื่องของฝีเท้าเนี่ยติดอันดับที่สิบเลยนะครับก็ยังถือว่าโอเคนะครับกลางๆค่าพลังโดยรวมก็ดีนะครับส่งบอลเลี้ยงบอลดีสภาพร่างกายกับการตั้งรับก็ถือว่ากลางๆนะครับพอก็พอใช้ได้แล้วกัน work rate กลางๆอีกแล้วนะครับ ก็มีพลังแฝงยิงปั่นโค้งยิงไซก้อยด้วยนะ ราคาตอนนี้ก็ สี่แสน ราคาก็พอใช้ได้เลยนะนะครับเราก็ไปดูอันดับที่หกอันดับที่หกก็จะมีสองตัวอีกแล้วนะครับไปดูกันที่อันดับที่หกตัวที่หนึ่งมูเนียอิน โอ วี อาร์ แปดสิบเอ็ด ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเท้าที่ถนัดก็ซ้ายสามขวาห้าเลยนะเท้าซ้ายก็แย่นิดหน่อยนะครับมูเนียอินเดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของมูเนียอิน ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีการเลี้ยงบอลรองลงมาก็จะเป็นในเรื่องของฝีเท้านะครับสำหรับค่าพลังฝีเท้าเนี่ยติดอันดับที่สี่เลยนะถือว่ามีความเร็วการวิ่งที่ดีเลยนะครับสำหรับมูนีอินเนี่ยสำหรับสายเลี้ยงบอลถือว่าน่าใช้นะครับโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะ work rate ก็กลางๆอีกแล้วนะครับตัวนี้ก็มีพลังแฝงยิงปั่นโค้งยิงไซก้อยเหมือนกันนะครับ ราคาตอนนี้ก็อยู่ประมาณแสนสี่นะไปแล้วก็ไปดูอันดับที่หกตัวที่สอง อันดับที่หกตัวที่สองก็จะเป็น เบิร์กไว โอ วี อาร์ แปดสิบเอ็ด ส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสองเท้าที่ถนัดก็ซ้ายห้าขวาสามเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของเบิร์กไว ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีการยิงรองลงมาก็เป็นการส่งบอลการเลี้ยงบอลแล้วก็ฝีเท้านะครับสำหรับในเรื่องของฝีเท้าเนี่ยติดอันดับที่หกเลยนะถ้าเทียบกับยี่สิบเจ็ดตัวนี้นะครับ ค่าพลังโดยรวมก็ถือว่าดีนะ Work Rate ก็สูงต่ำนะครับ ในเรื่องของ Work Rate น่าใช้นะครับสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของเกมรุกอย่างเดียวไม่ชอบในเรื่องของเกมรับอ่ะเบิกไวก็น่าใช้นะครับ พลังแฝงก็ให้มาเยอะด้วย มียิงปั่นโค้ง ยิงไซก้อย การส่งลูกไกลก็มีนะครับ ราคาก็ประมาณแสนห้านะไปเดี๋ยวเราก็ไปดูอันดับที่ห้า อันดับที่ห้าก็จะเป็น แมดดิสัน โอ วี อาร์ แปดสิบสี่ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เท้าที่ถนัดก็ซ้ายสี่ขวาห้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของแมดดิสัน ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีการส่งบอลรองลงมาก็จะเป็นการเลี้ยงบอลนะครับสำหรับในเรื่องของฝีเท้าเนี่ยติดอันดับที่เก้านะครับ ค่าพลังโดยรวมก็ดีนะครับ การเลี้ยงบอล การส่งบอล การยิงก็ดีด้วย work rate ก็สูงกลางนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่มีเกมรุกที่ดีนะ ราคาก็จะประมาณ สี่แสน ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าใช้นะครับ ในเรื่องของเกมรุกเนี่ย ส่งบอลเลี้ยงบอลค่อนข้างที่จะดีนะ ไปครับ แล้วก็ไปดูอันดับที่สี่ อันดับที่สี่ก็จะเป็น อัลมาด้า โอ วี อาร์ แปดสิบสอง ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เท้าที่ถนัดก็ซ้ายสี่ขวาห้า เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของอัลมาด้า ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีฝีเท้ารองลงมาจะเป็นการเลี้ยงบอลนะครับ ก็สำหรับฝีเท้าเนี่ยติดอันดับที่หนึ่งเลยนะครับ ถือว่ามีฝีเท้าเร็วที่สุดใน ยี่สิบเจ็ด ตัวนี้เลยนะครับสำหรับอัลมาด้า ก็ส่วนตัวแล้วผมก็ใช้อัลมาด้าอยู่ ผมชอบในเรื่องของความเร็วแล้วก็มีการเลี้ยงบอลที่ดีนะสำหรับอัลมาด้าก็เลยหยิบมาใช้นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ดีเหมือนกัน บุกดียิงก็ดีนะครับ เลี้ยงบอลดีฝีเท้าต้องดีด้วยนะครับ work rate ก็สูงต่ำนะครับ เน้นในเรื่องของเกมรุกแน่นอน พลังแฝงก็มียิงปั่นโค้ง ยิงจากที่ไกลด้วย ตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าใช้นะครับ ราคาก็ สองแสน ไปครับ แล้วก็ไปดูอันดับที่สาม อันดับที่สามก็จะเป็นเฟเกีย โอ วี อาร์ แปดสิบสาม ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เท้าที่ถนัดก็ซ้ายห้าขวาสี่ เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของเฟเกีย ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะเป็นสภาพร่างกาย รองลงมาก็จะเป็นฝีเท้านะครับ สำหรับฝีเท้าเนี่ยติดอันดับที่สองเลยนะครับ ถือว่ามีความเร็วการวิ่งที่ดีนะ แต่ก็ห่างจากอัลมาด้านิดหน่อยนะครับ สำหรับสภาพร่างกายเฟเกียติดอันดับที่หนึ่งเลยนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่มีสภาพร่างกายที่ดีด้วย เกมรุกก็ดีสภาพร่างกายก็ยังดีอีกนะครับ ค่าพลังก็ใช้ได้นะ work rate ก็สูงกลางนะครับ พลังแฝงก็มีฟรีคิกทรงพลัง ยิงปั่นโค้งด้วย ยิงไซก้อยก็มี ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบใช้นะครับ ซีซั่นที่แล้ว เป็นตัวที่เก่งครับ เพราะว่ามีความเร็วการวิ่งที่ดีด้วยนะ แล้วก็แถมมาด้วยสภาพร่างกายนะครับสำหรับเฟเกีย ราคาก็ประมาณ สามแสน นะครับ ไป แล้วก็ไปดูอันดับที่สอง อันดับที่สองก็จะเป็นโซบอสไลน์ โอ วี อาร์ แปดสิบสอง ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เท้าที่ถนัดก็ซ้ายสี่ขวาห้า เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของโซบอสไลค่าพลังที่โดดเด่นก็จะเป็นฝีเท้ารองลงมาจะเป็นการยิงนะครับ สำหรับฝีเท้าเนี่ยติดอันดับที่สองเลยนะครับก็วิ่งพอๆกับฟรีเกียร์เลยนะค่าพลังโดยรวมก็ค่อนข้างที่จะดีนะในเรื่องของการตั้งรับก็แย่นิดหน่อยนะครับ work rate ก็จะเป็นกลางๆนะครับพลังแฝงก็จะมียิงประตูจากที่ไกลแล้วก็ยิงไซด์ก้อยดีด้วยนะครับตัวนี้แต่ work rate กลางๆเนี่ยต้องไปลองเล่นดูนะครับว่าจะบุกดีรับดีหรือเปล่านะครับ แต่ถ้า work rate กลางๆเนี่ยเราต้องชงบอลดีๆนะมันถึงจะขึ้นสูงนะครับราคาตอนนี้ก็จะประมาณ สามแสน เลยนะถือว่าเป็นตัวที่น่าใช้มากเลยนะครับ โอ วี อาร์ น้อยนิดหน่อยแต่ก็ถ้าเอาไปเทเนี่ยรับรองมันแน่ครับไปครับแล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งกันแล้วนะครับก็สำหรับอันดับที่หนึ่งถ้าเราจะไปตามหาซื้อขายกันเนี่ยน่าจะไม่ได้นะครับก็เพราะว่าเป็นตัวที่แจกฟรีนะครับก็จะเป็นซีดานนะฮะ โอ วี อาร์ แปดสิบสอง ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เท้าที่ถนัดก็ซ้ายห้าขวาห้าเลยนะครับเท้านี้ให้มาดีมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของซีดานสำหรับค่าพลังที่โดดเด่นของซีดานก็จะมีการตั้งรับการส่งบอลการยิงรองลงมาจะเป็นสภาพร่างกายแล้วก็ฝีเท้านะครับ สำหรับฝีเท้าเนี่ยติดอันดับที่สองนะฮะ สำหรับในเรื่องของค่าพลังเนี่ยให้มาดีมากเลยนะครับซีดาน work rate ก็กลางๆนะครับ พลังแฝงก็จะมียิงปั่นโค้งแล้วก็ส่งลูกไกลด้วยนะครับเป็นตัวที่ฟรีแล้วก็ดีด้วยนะครับซีดานก็ได้คว้าอันดับที่หนึ่งไปนะครับสำหรับคลิปการจัดอันดับนักเตะตำแหน่ง CAM ที่มีค่าพลังเกมรุกที่ดีที่สุดก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าคลิปหน้าอยากให้ทำตำแหน่งไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลยถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม